ปลาบปลื้มมากน้องจ๋า
ทำไมคะ
คุณผู้ชม happy มากกับการที่เรามาแนะนำสอนแต่งหน้า ส่ง SMS มากระแสดีดี
อ๋อ อุยตายโลดนะคะแน่นอนที่สุดเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
Maybelline New York เนี่ยเครื่องสำอางอันดับหนึ่งของโลกเป็นผู้นำด้าน makeup แล้วก็แฟชั่นใน 129 ประเทศแล้วก็ช่วยเนรมิตความสวยเลิศให้กับสาวๆทั่วโลกมาแล้วนะคะยังไม่พอเป็นผู้สนับสนุนเครื่องสำอางอย่างเป็นทางการของ New York Fashion Week ด้วย
ว้าว
แล้วก็ Fashion Week ในอีกประมาณ 10 ประเทศทั่วโลก
โอ้เลิศนะคะเป็นแบบนี้เองนะคะ
นะคะ ค่ะ
เราก็มีแนะนำกันไป 3 ลุคในเดือนที่ผ่านมานะคะ
ใช
ในเดือ่นนี้ ลุคแรกก็คือ Street Pop นะคะ ลุคที่ 2 Grunge and Punk และลุคที่ 3 Berry Kiss นะคะ เราได้แนะนำกันไปหมดแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
เดือนหน้ามีต่อกันอีก 3 ลุคด้วยกันขอให้ติดตามกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครรอไม่ได้แล้ว เข้าไปดูก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เข้าไปดู how to video แล้วก็ make up trip นะคะ แล้วก็แต่งตามกันได้ทั้ง
ค่ะ
6 ลุคเลยที่ www.maybelline.co.th ค่ะ
อ่ะพิเศษสุดนะคะคุณผู้ชมมา up look ให้สวยเลิศเหมือนนางแบบบนแคทวอล์กกันเลยด้วย item มากมายจาก Maybelline New York ส่งตรงมาเลยจาก New York Fashion Week นะคะในราคาพิเศษตลอดเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้และก็จะมีกิจกรรมพิเศษสำหรับสาวๆเข้าไปติดตามกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
โอเคมากเลยนะคะ
เรียบร้อยค่ะคุณพี
ช่วง่นี้นะคะ dim ไฟลงเลยค่ะ